ให้เอา916เด้อเพิ่นว่า
โอ้ได้ยินว่า
โอ
961
916 เลย
้ 3 ตัวเลยเหรอ
เพิ่นมาบอกเลยบ่
ครับ
พ่อ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคพ่อล้ำมีปู่ขาวมาก็ลงเอาเลขปู่ขาวมากระซิบบอกเลข3ตัวตรงๆตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวนะครับเม็ดเดียวหางเดียว3ตัวเม็ดเดียวหางเดียวนะครับ ตรงๆเม็ดเดียวหางเดียวว่าจะเป็นตัวไหนเราตามไปดูพร้อมๆพ่อล้ำนะครับ
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณกันเลยครับผม
อาจารย์ล้ำหลวงพ่อล้ำนะครับ
ครับ
วันนี้ได้
นะงวดว่าหันผมก็ไปเอาอยู่บางบอนต้นกล้วย
วัน เข้า
ผมก็ได้221บ้านผมเพิ่นบ่มักแฮะผมก็เลยมัก22ผมก็นำมาแต่22สิเมียก็เลยบอกเอา1ใส่ ผมก็เลยบ่เอาใส่
แล้วงวดนี้เราเป็นยังไงนะพ่อ
งวดนี้ผมก็ได้ตัวนี้แหละ
เลขฝันเลขลงเอาครับนี่
ครับลงเอาอยู่นี่ครับ
ลงเอาอยู่หน้าศาล
ครับลงเอาอยู่หน้าศาล
เรียกศาลอะไรครับคุณพ่อนี่
พันปู่ขาวเพิ่นก็
ศาลภูเขาเปิ้นอ๋อ ครับลงเอาอยู่พี่เนาะครับคุณพ่อ
ครับ
ฝันไม่มีเลขลงเอาอย่างเดียว
ครับนี่ผมลงเอาแล้วผมก็ฝันดีครับฝันว่าได้กินนั่นกินนี่
ฝันว่าจะไหน
แบบ
ฝัน
ได้ลงได้เลขได้ก็ไปว่าฝันดีเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อ งวด
ฝันว่าได้กินอีหยังค่ะ
กินข้าวกินนั่นกินนี่บ่ได้เช้าน่ะนะ
โอ้
ฝัน
แล้วก็ได้ปลาได้หยังเป็นซั่นนะ
ได้กินตลอด โอ้
โอ้ฝันดี
ฝันดีเนาะ
ครับผมก็ถือเอาเรียกกระตายหยังซั่นนะครับ
อ๋อ
นั่นล่ะ ครับผมก็ได้เลขตัวนี้กับเลขนั่นเพิ่นล่ะร่วมกัน
อืม
มีเท่านั้นล่ะเลข แต่ว่าผมมีเท่านี้เลข
ค่ะ
ว่าก่อนผมก็มีแต่221เท่านั้น
งวดก่อนบ่
เลข ครับ
หมดก่อนเข้า221เต็มๆเลย
อันนี้ฝันเลยจั่งใดคะนี่
ต้นกล้วย ผมก็ไปเอาต้นกล้วย
บ่
ครับ
ลงเอาต้นกล้วย
ลงเอาต้นกล้วย
ได้สามตัวเลย
ได้3ตัวเลย
221
ครับ
อ๋อ
ลงกรุงเทพฯพุ่นน่ะอันบ่ได้ลงคลิปลงไลน์นะ
อื
ค่ะ
ม
บาดผมกลับมาบ้านบัดนี้ยายเพิ่นก็ว่า ว่าสิไปซื้อจั่งใด22คือบ่เอา1ใส่ว่า ผมเป็นคนบ่มัก ผมก็บ่เคยซื้อเที่ยเนาะ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่ง ครับได้พอได้ป่นล่ะ
โอ้พอได้ป่นอยู่
ครับ
ครับ
เนาะ
ถูก221 เต็มๆ
งวดนี้พ่อขอยังไงคะพ่อที่ศาลปู่ขาว
ครับผมนั่งเอาอยู่นี่ล่ะก็ ได้ยิน แต่ว่า พอถ้านั่งเอาแล้วผมก็ไปฝันดีนะเอาได้เลขตัวนี้ล่ะ
อ๋อก็พอหลังจากที่นั่งใช่ไหมคะที่ศาลปู่ขาวก็ไปฝันเลยฝันว่ายังไงบ้างคะพ่อ
ครับ ครับ ฝันว่าได้ปลาครับได้กินข้าวครับ
ฝันว่า ได้ปลากับได้กินข้าว
ครับ จับปลาก็ยังไปทงหน้าผมก็ใช้ตาหิวเลย
ตะกายหิวเลย
ครับ
อืมตาเหี่ยว
ครับ
ตอนพอนั่งเอาในปูขาวเพิ่นมาลงมาบอกมาเขียนให้หรือมาบอกพ่อ
ผมมานั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่ก็ลงเอาแหละครับ
เพิ่นมาบอกเลยหรือว่ามาเขียน
ครับ ผมก็ ได้ยินผมก็
โอ้ได้ยินเลย
เขียนเลย
ได้ยิน
ใช่ไหม
ครับ
กับหูบ่จ๊ะ
คะพ่อ
ครับได้ยินกับผมก็เขียน
เพิ่น ได้ยินว่าจั่งใดเพิ่นเว้าว่าจั่งใดคะปู่
ได้ยินว่าให้เอา916เด้อเพิ่นว่า
โอ้ได้ยินว่า
เ
โอ
961
916 เลย
้ 3 ตัวเลยเหรอ
พิ่นมาบอกเลยบ่
ครับ
พ่อ
916เลย
ครับนี่แหละผมก็ได้ตัวนี้แหละครับ
ปู่ขาว มากระซิบ ให้3ตัวเลยนะพ่อ
ให้ว่า 916 นี่ครับตัวเลขเลยครับ916เลย
ครับก็ได้ตัวนี้ ครับ
โอ้เว้ามาแล้วขนคิงลุกเดะนี่
916 นะคะที่ศาลปู่ขาวงวดนี้พ่อ
ขนคิงลุกเดะนี่
นั่นล่ะเดี๋ยว
ซื้อไปกี่ใบคะงวดนี้
ใช่ครับ
ซื้อไปกี่ใบคะงวดนี้
ผมซื้อ ผมบ่เคยซื้อเลขจักเที่ยเดะ
ซื้อลอตเตอรี่เห็นว่าซื้อลอตเตอรี่เยอะแล้ว
จัก20นี่แหละครับ
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่20ใบ
จัก 20ครับ
ไปจับลอตเตอรี่ อันนี้ได้บ่ 916แล้วบ่
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับ
20ใบ
ครับ
อ๋อ
<chuckles> ครับ
อืม
บ่เคยซื้อจักเที่ยเดะ
บ่
ลงแล้วผมก็บ่เคยซื้อนี่มันฝันว่าได้ปลา
ถึง
อ่า
แล้วก็ได้หิ้วปลาได้กินข้าวนะผมก็เลย
ไปจับลอตเตอรี่เลย
ครับได้หิ้วเต็มตาเลยเดะ
20 ใบนะคะท่านผู้ชมฝันว่าได้กินด้วยนะคะ
อืม ได้ปลาได้โชคได้ลาภนี่พอเนาะฝันว่าได้
ครับ
ลงเลขได้ก็ฝันว่าได้จับปลาได้กินข้าวเขาจะได้โชคได้ลาภ
ครับ
ตามที่ทำนายฝันเขาเคยว่ากันเนาะ
ครับครับ
คันเว้าไปแล้วก็ตัวเดียวกันเดะเนาะพ่อว่าบ่ 6กับ 9มัน
ครับก็ตัวเดียว
6 กับ 9ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแม่นบ่
ครับก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เลข6กับเลข9ตัวเดียวกัน
คันมันออกซองก็จังเลยติ
ค่ะ
พ่อเอาลอตเตอรี่มาโชว์เลยนะมาลอตเตอรี่พ่อ
แต่ ถ้าเราจับคู่ก็จับคู่กันเนาะ
20 ใบ
<chuckles>
6 9 9 6มันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วแหละแต่เรา
ลอตเตอรี่เขาว่ามาส่งผมเด้
ไหน
จับคู่2 ตัวเนาะ
ผมสั่งเพิ่นไป
สั่งขึ้นไป
ครับ
20กว่าใบอยู่พ่อ
ครับ
บ่ทันมาส่งบ่
ผม มาส่งแต่เลขยายเฉย
โอ
โอ้แต่ของพ่อยัง
้
ผมซื้อบ่ได้แต่ว่าผมซื้อให้
ไม่มา
ค่ะ
ซื้อเลขนี้เหรอพ่อ
อ๋อที่พ่อสั่งไว้เพิ่นบ่ทันได้มาส่ง
ครับซื้อตัวนี้ ครับเพิ่นสิมาส่งวันมื้ออื่นบ่
พอ 20 ใบนี่คือ961เลยใช่ไหมคะ
30ครับ เพิ่นเอามาส่ง
อืม
ส่งวันที่30
ครับ
สั่งตัวนี้เลยพ่อ
ครับ961ครับ
โอ้961ตัวเดียวเลยโดโด
ครับ ฝันดีแล้ว
ฝันดีมักนำ
ฟัน ฟันดีแบบนี้จัดเต็มเลยตัวนี้พ่อ
ผมบ่เคยซื้อเลขเดะ
บ่เคยซื้อเลข
อืม
ครับผมบ่ค่อยซื้อ
อืม
อันนี้หัวแ
อืม
ครับ
ต่ซื้องวดแรกแม่นบ่
ค่อยซื้อบัดนี้ผมว่า
อ๋อท่านผู้ชมคะปู่ท่านนั่งสมาธิอยู่ข้างหน้าปู่สาม
คันบ่ซื้อก็บ่ได้ผมก็เลยซื้อ
ค่ะ
มากระซิบบอกเลขพ่อนะคะ
เสียงกระซิบบอกก็เป็นปู่แม่นบ่ค่ะ
ฝันว่าได้กินข้าวได้จับปลานะคะ
ครับ
เป็นปูเป็นผู้ชายเนาะปูเนาะ
ครับปู่เพิ่นใส่ชุดขาวครับผู้ชายผู้หญิงครับ
เพิ่นมากระซิบเบาแรงไหมเสียงดังไหมครับ
ครับเสียงดังครับ
เพิ่นว่าอย่างไรนะเล่าฟัง
เพิ่นก็มาฮอดเพิ่นก็บอกเลยบอกว่า916เด้อลูกเพิ่นว่า
อืม
ผมก็ เขียนเอาเลยบัด
อ๋อเขียนไว้เลย
ครับก็เขียนไว้เลยเอากระดาษมาไว้ไกลเขียน
ก็แค่นี้สามตัวแข็งๆ
อืม
สองตัวบ่มีแค่นี้เลย
ครับมีเท่านี้แหละครับ
สามตัวตรงๆเลย
ครับมันมี3 ตัวเลย
สามตัว แบบนี้เขาเรียกว่าสามตัวเม็ดเดียวเนี่ยเนาะ
สาม
ครับครับ
เม็ดเดียวจริงๆแล้วแต่เราจะจับคู่เอาเนาะ
เม็ดเดียวจริงๆ
ก็
อืม
ผมนั่งเอามื้อนั้นก็มันออก62นั่น
อืม
ผมได้92ผมบอกให้อวยหัวลงเขาเจ้าก็ว่ามันออกเงินตัวเก่าแท้เพิ่นว่าเขาเจ้าก็บ่ซื้อ
เก้ากับ เก้ากับหกตัวเดียวกัน
อืม
มันก็ออก62ตรงๆเลย
เนาะพ่อ
ครับ
อืม
เอาอยู่นี่แหละครับเอาอยู่นี่เลย
ค่ะ
เอาอยู่กับศาลนี่เนาะ
ศาลภูเขา
ครับ
ศาลปู่ขาวหน้าบ้าน
ศาลภูเขานี่เป็นทำไมเรียกว่าศาลภูเขาเคยมาเข้าฝันหรือยังไง
เพิ่นแบบว่าเพิ่น ว่าเลี้ยงมาแต่น้อยบ่
อ๋อ
เพิ่นออกมาเพิ่นก็เห็นเลย บัดนี้ผมก็มาอยู่ใหม่ๆผมก็เห็นผู้เฒ่า
อืม
ย่างชุดขาวย่างเข้ามานี่ล่ะ
อ๋อ
บัดอยู่นี่เพิ่น สมัยเก่าควายดอนตายมันก็ฝังซะนี่นะ
อ๋อ
อืม
ฝังซะนี่
โอ้
ควายดอนตาย
ปูดอนมีที่มาที่ไปเนาะ
ครับ
ค่ะคุณพ่อชื่อคุณพ่อหยังก่อนค่ะ
พ่อลำครับ
พ่อล้ำ
พ่อลำ
ที่เป็นคุณตาของน้องนโมใช่ไหมคะ
ครับครับตะกี้ผมก็ไปลงพุ่นละ
ค่ะ
ไอ้ ยังก็ไอ้หลักกิโล
หลักกิโล อืม
อืม
แต่ผมก็เอาอีนี่หน่อยไปแทนผมไม่อยากลง
ค่ะตะกี้เนาะค่ะ
อ๋อ
ก็ใส่ชื่อว่าเทวดาหน่อยน้องนโม
ค่ะ
น้องนะโมเทวดาน้อยนะครับ
มาผมก็เลยพักไป
ตะกี้ให้
อืม
อืม
เนี่ยผมก็ย้ายมาเอาเปลี่ยนกัน
ค่ะ
อืมแสดงว่าเพิ่นอยากให้
มันก็เลยเขาก็ถือสองงวดนี่งวดที่สามพุ่น
อืม
อืม
ผมมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าผมไม่ค่อยออกคลิปอะ
ค่ะ ตอนนี้ล่าสุดนะ
พ่อปกติพ่อมีโชคแบบนี้ตลอดเลยไหมคะ
ครับ ก็ผมก็เขาจั่งซี้ซะแพ้ทุกงวดนะครับ
เข้าทุกงวด
ค่ะ
ครับแต่ว่าผมมันไปลักเอานะ
ไปลักเอาคือ
จ้ะ
ครับ
ไม่ออกสื่อ
บ่ออกสื่อครับ
นะครับ
โอ้ถูกคนเดียว
ครับคือจังไปเอาต้นกล้วยแต่ยังสิก็ไปชี้หาเขาจังซี่ก็
อืม
บ่ได้ไปถ่ายนะครับ
ค่ะ
อืม
บ่ได้ออกสื่อนะ
ค่ะ
เอาแล้วพากันซื้อ
เวลาไปทำพิธีบ่ได้
ซื้อเอง
ครับ
คือทำแล้วก็ซื้อเองด้วย
ก็ ครับมือมันออก00ผมก็ได้
อ๋อถูก
ว่า
โอ้
600 บาทลูก
มาทุกงวด
600
น้องผมก็ถือ
ลักเอา
มี
ว่าซั่น
คือกัน
เซนส์
อืม
อันนี้ก็ลักเอาคือกัน
ลักเอาครับลูกน้องผมก็ถือว่าซั่น
แบบ
ห้วยเลขที่ไหนที่ออก600เพิ่นว่า <laughs> ออกมา00เพราะว่าหัวควร
แบบเวลาพ่อไปทำพิธีแล้วก็
ครับ
บ่ได้แจ้งยูทูบไป
กับไปกับเจ้าของเฮียนเพิ่นครับบ่ได้บอก
กับเจ้าของที่เนาะ
ครับลักไปเลย
บ่ได้บอก
อืม
นั่นล่ะ
คล้ายๆว่าไป ทำด้วยบ่ได้บอกบ่ได้ออกสื่อบ่มีผู้ไปถ่ายทำ
ครับนั่นแหละคันเมียผมออก ผมก็บ่ออก YouTube นะผมก็
อืม
พ่อเขาโทรมาเอาผมก็ไปเอา
ค่ะ
อ๋อไปเอาอย่างนี้นะคะซื้อเองแล้วก็แบ่งปันเนาะ
แต่ว่าเมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้นี่ 961นี่บ่แม่นลักเอาแม่นบ่ค่ะ
ครับ <laughs> อันนี้บ่ได้ลักเอาครับ
ลักเอาคือกัน อืม 916
พระเจ้ามาหาหกคนมาถ่าย
อ๋อ 916บ่ได้ลักเอา
ก็
ครับ
ค่ะ
เก่า
บ่ได้ลักเอาเด้เพิ่นมาถ่ายเลย
แล้วมีเลขที่ลักเอาไว้ไหนไม่ใช่พ่อบ่มีเนาะ
บ่ บ่มีครับ
เรื่องบ่มีเลขลักเอาแล้วไม่ให้ออกนะไม่มีเนาะ
บ่ครับบ่มี
บ่มีอะพ่อ
บ่ทันได้ไปลงครับ
ไม่มีเนาะพ่องวดนี้
ไม่มีลัก
ครับ
แต่ว่าปู่ขาวมากระซิบบอกเลขเลยนะคะเสียงดังไหมพ่อ
ครับครับครับ ครับเสียงดังครับเสียงดัง
ฟังชัดเนาะ
ครับ
เลขอะไรนะคะขอย้ำอีกทีค่ะ
ไอ้961ครับ
961 นะคะ
961
หลังจาก961แล้วก็สั่งซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
กี่ใบ
20 ใบพอ
20ใบครับ
20ใบ
20ใบ
ผมบ่เคยซื้อเลย
961
ไม่เคยซื้อสักครั้ง
บ่เคยซื้อ
ผมบ่เคยซื้อเลขเลย
ค่ะ
บาดเพราะว่ามัน ได้ปลาหลายแล้วครับ
รอบนี้มั่นใจมากเนาะพ่อเนาะ
ไปกินข้าวหลายผมก็เลย
มั่นใจนะพ่อเนาะ
เอาภาวนาผมว่า
มั่นใจมาก
ก็เบิ่งแต่600น่ะ
ค่ะ
เขาเจ้ายังว่าหวยเลขเป็นบ้ามันสิออก00มา เขาเจ้าบ่เชื่อ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ล่าสุดก็ลักเอาก็221เนาะ
ลักเอา ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่างวดนี้พ่อมั่นใจมากเลยเนาะ 961 20ใบ
221ก็ไปลักเอา
ค่ะนั่นล่ะ
คุณคิดเขาเจ้ารถมาหับไป
ค่ะ
อยู่กรุงเทพเลยวังบอนครับ
เลขลักเอานี่แม่นเนาะ
ครับแม่นยอมรับเลย
ค่ะ
ลักเอานี่แม่น
โอ้ยนกมันสิบินมาได้ใส่บ่เจ้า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  มันเขียดห้องสวดสวดมือผมไปเอานะ
เอากลางคืนบ่คะพ่อ
ผมก็ครับผมก็แท่งต้นกล้วยปั๊บผมก็ถอดออกมาไปเห็นเลข221เลย
ป๊าด
แล้วก็เจ้าถือร้ายแต่ว่าบัตรผลสุดท้ายผมมันบ่คุ้มค่าไปที่
ไกลบ่พ่อ
อืม
ไอ้4 โมงบัดนี้กลับมา2 โมงเช้า มันก็เมียง่วงนอนสิ
อยู่ไส อยู่ไสพ่อ
อยู่บางบอน
อยู่กรุงเทพมันบ่
โอ้บางบอน
ป๊าดอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เขาเอารถมาหับ
อืม
โอ้ไปเอาไกลเนาะพ่อ
ครับนั่นล่ะแต่ว่าผมว่ามันบ่คุ้มผมก็เลยบ่ไปอีก
ถูกสามตัวเลย โอ้มันเหนื่อยนะพอเราไปไกล
ครับมันไงนั่งรถของหมออยู่
แม่ แม่นค่ะ อยู่ศรีเกษแม่นศรีเกษบ่นี่
ครับ
พ่อทำมากี่ปีแล้วคะแนวทางตัวเลขเราได้มาอย่างไง
อันเลขนี่บ่ครับ โอ้คันผมรักเอานี่ว่ามันชุงหวดเลยเด้
โอ้
บาดผมก็มาลงอีก
ค่ะ
ครับอ่ะโชว์โค้งสุดท้ายนะก่อนจบเนาะขอบจบคลิปครับ
โชว์อีกทีนะคะ
จบนะคะเนาะ
อืม
ครับ
หลวงปู่ขาวมากระซิบนะคะ
ครับคุณพ่อมีอะไรจะฝาก FC ไหมครับก่อนจบครับผม
ครับก็ไอ้โชคๆมันมาลำได้ด้วยเลยครับเฮงๆปังๆครับ
ตอนนั้น
เฮงๆปังๆเนาะ
ทุกคนครับ
นะครับผม
ครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อล้ำมากๆนะครับ
ครับ
พ่อล้ำนะคะ
ครับ ขอบคุณคุณพ่อล้ำมากนะครับ ปู่มาบอกมากระซิบบอกตัวเลข3ตัวตรงๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับตามนี้นะครับท่าน
ลมแรงมากเลยท่านผู้ชม
พอบอกเลขเสร็จแล้วก็
เลขเสร็จลมแรง
ท่านก็ซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับสั่งลอตเตอรี่มา20ใบแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็น
ลาเพิ่นมานั่งแล้วเนี่ยแม่นอีหลี
นะครับก็แอดก็ขออนุญาตลำลากันไปสำหรับ
ลมแรง
FC ทุกคนทุกท่านนะครับกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจทุกคนนะครับใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้ถูกหวยทุกงวด
วันนี้
สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม